ดูเมฆนอน ดูเมฆนอนค่ะ ดูเมฆนอน ลุง ลุง มีแค่นี้กินให้หมดเข้าใจไหมลุง ได้ยินที่แม่พูดไหม กินให้หมดนะ ได้ยินไหมที่แม่พูดเนี่ย ได้ยินไหม ฮะ เมฆหมอก หมอก หมอกเนี่ยกินให้หมดนะแม่ไม่อยู่บ้านนะรู้ไหมลูก รู้ไหมครับ โอเคไหม แม่ถามว่าโอเคไหม ฮะ ดูดิคะ <laughs> ดูนอน ดูท่านอน โอเคไหมลุง กินให้หมดโอเคไหม ฮะ ว่าไง ว่าไง แม่ถามว่าแม่ไม่อยู่บ้านกินแค่นี้ให้หมดนะ ว่าไงคะ ไม่ตอบเมื่อกี้แม่ถามมาตอบนะตอนที่แม่ไม่ได้ถือกล้อง แล้วเสียหมอกนะคะเผลอไม่ได้นะคะนอนกินน้ำค่ะเสียหมอกเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเสียหมอกเนี่ยค่ะ นอนกินน้ำค่ะ หาลุง แม่ไม่อยู่บ้าน เข้าใจไหม หมอกครับ หมอกครับ หมอก หมอก ง่วงดูตาดิ ดูตาง่วงอะ <laughs> โอ้ยง่วงอะนอนไปอะนอนไปโอ้ยนอนไป นอนไปนอนไปแม่ไม่อยู่นะนอนไปนะเดี๋ยวแม่มาแป๊บหนึ่งแม่ไปฉีดยาก่อนเดี๋ยวแม่มา อยู่กันไปนะ เมื่อเช้านี้ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกแล้วแต่ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลยเมื่อเช้านี้แม่ก็ห่วงเหมือนกันเอ้าถ้าแม่ไม่อยู่จะทำไงเนี่ยฝนมันจะตกเราก็ห่วงแต่มันไม่ตก ลงเม็ดมาปล่อยๆนิดนึง มาดมแม่ มาดมแม่นี่เปิดกรงไว้นะคะ แต่ไม่มีใครพุ่งไม่เคยมีใครพุ่งออกมาเลยอ่ะไม่เคย เปิดข้างล่างเหมือนกันไม่มีใครพุ่งออกมามีแต่ถอยหนีแม่อย่างเดียวกลัวไงคะ นะแม่ไม่อยู่บ้านนะ นะ แม่ไม่อยู่บ้านนะเข้าใจไหมครับ คุณนายลุงคะ จนแม่ไปหาหมอนะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ โอเคไหม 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 หมอโอเคไหม ว่าไง โอเคหมอโอเคไหม โอเค <laughs> โอเคไหม โอเคไหม ว่าไงครับ โอเคไหมบอกก่อน โอเคไหม ฮะ แม่ไม่อยู่นะ หมอกอยู่บ้านนะ นะลูก เอาหมอกอยู่บ้านนะ นะครับ หมอกครับ ว่าไงอยู่บ้านนะ ง่วงอะเรื่องของเรื่องคือง่วงกัน ยังคงนอนท่าเดิมอยู่ค่ะยังไม่ขยับไปไหนเลย นะ อ่ะนะ ง่วงนอนใช่ไหม ง่วงนอนง่วงนอนใช่ไหม ง่วงนอน แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ โอเคแม่ไปแล้ว <laughs> แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ หมอก ไปครับ นะ <laughs> ไปแล้วแม่ไปแล้ว